ผลการดำเนินงานที่สำคัญปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ แบ่งเป็น หนึ่ง ผลการดำเนินงานภายใต้แผนพื้นฐาน สอง ผลการดำเนินงานภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เกษตรสร้างมูลค่า และ สาม ผลการดำเนินงานภายใต้แผนงานบูรณาการรัฐบาลดิจิทัล ซึ่งเป็นงบการเหลื่อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงานภายใต้แผนพื้นฐาน ดังนี้ หนึ่ง การบูรณาการและเชื่อมโยงข้อมูลด้านการเกษตรตลอดโซ่อุปทานร่วมกับหน่วยงานภายใต้ เอ็ม โอ ยู การพัฒนาระบบฐานข้อมูลการเกษตรแห่งชาติ โดยเชื่อมโยงข้อมูลเข้าสู่ระบบ Data Catalog ของศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ ซึ่งปัจจุบันมี เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ชุดข้อมูล สิบเจ็ด กลุ่มข้อมูลจาก เก้าสิบเอ็ด องค์กร สามารถเข้าใช้งานได้ทางเว็บไซต์ เอ็น เอ บี ซี แคตตาล็อก ดอท โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยปรับปรุงระบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานบัญชีข้อมูลภาครัฐด้วยโปรแกรม ซี แคน OpenD พร้อมทั้งการติดตั้งเครื่องมือในการเชื่อมโยงชุดข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆแบบอัตโนมัติ สอง การสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับองค์กรต่างๆ เพื่อการบูรณาการและการเชื่อมโยงข้อมูลด้านการเกษตรของประเทศตลอดโซ่อุปทาน การวิเคราะห์ การบริการวิชาการ อาทิ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ การเคหะแห่งชาติ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ความร่วมมือทากรี เพื่อพัฒนาแพลตฟอร์ม สนับสนุนการวิเคราะห์และการใช้ประโยชน์ข้อมูลขนาดใหญ่ในภาคการเกษตร สาม การดำเนินงานภายใต้โครงการเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด โดยร่วมทำงานเป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการสร้างและการใช้ข้อมูลจากฐานเดียวกัน Single Big Data ภายใต้นโยบายเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด โดยมีสินค้านำร่องเพื่อจัดทำแดชบอร์ดสินค้าเกษตรสำคัญ หก ชนิดได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และทุเรียน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายงานไปในสินค้าประมงและปศุสัตว์ได้แก่ สุกร ไก่เนื้อและกุ้งขาว โดยเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดตลอดโซ่การผลิต แสดงในหน้าเว็บไซต์คิดค้า ดอท คอม เอ็น เอ บี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์ สี่ การวิเคราะห์และรายงานผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ส่งผลต่อด้านการเกษตร ศึกษาและวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อภาคเกษตร ซึ่งเป็นประเด็นฮอตทิชชูสำคัญ จัดทำข้อมูลสำคัญเพื่อใช้วิเคราะห์ทางการเกษตรดังนี้ หนึ่ง รายงานดัชนีเศรษฐกิจการเกษตรได้แก่ ดัชนีผลผลิต ดัชนีราคา และดัชนีรายได้เกษตรกร สอง รายงาน Economic Outlook เศรษฐกิจไทย สาม สรุปราคาสินค้าเกษตรรายวัน ห้า ระบบติดตามภาวะเศรษฐกิจการเกษตรรายจังหวัด ระบบคาดการณ์ผลผลิตระยะที่สอง เป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทย และสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยมีภาคีเครือข่ายอีกสองหน่วยงาน ได้แก่ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน และสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน จัดทำระบบติดตามภาวะเศรษฐกิจการเกษตรรายจังหวัดและระบบคาดการณ์ผลผลิตโดยใช้ Machine Learning นำร่องผลผลิตข้าว และได้เปิดตัวระบบเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก การพัฒนาระบบฐานข้อมูลงานวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร มีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง หน้าเว็บไซต์ระบบฐานข้อมูลงานวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร สอง หน้าจัดการข้อมูลงานวิจัยสำหรับนักวิจัยนำเข้าข้อมูลงานวิจัย สาม ระบบหลังบ้านสำหรับผู้ดูแลระบบบริหารจัดการภาพรวมของระบบผลการดำเนินงานที่สำคัญภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เกษตรสร้างมูลค่าได้แก่ โครงการเตือนภัยเศรษฐกิจการเกษตร และโครงการจัดการฐานข้อมูลด้านการเกษตร โครงการเตือนภัยเศรษฐกิจการเกษตรประกอบด้วย กิจกรรมที่หนึ่ง จัดทำระบบวิเคราะห์ผลกระทบเตือนภัยเศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจหลักแบบอัตโนมัติ เป็นการจ้างจัดทำระบบวิเคราะห์ผลกระทบและเตือนภัยเศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจหลักและพืชสำคัญสิบชนิดแบบอัตโนมัติ ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ กิจกรรมที่สอง พัฒนาศักยภาพการติดตามและวิเคราะห์ภัยพิบัติทางการเกษตร ศึกษาแนวทางการประเมินมูลค่าความเสียหายด้านต้นทุนผลิตสินค้าเกษตร ทั้งจัดให้มีการอบรมโดยวิทยากรจากสถาบัน อาเซียน Disaster Preparedness Center และการติดตามสถานการณ์สินค้าเกษตรระดับพื้นที่ กิจกรรมที่สาม การพัฒนาเครื่องมือเพื่อวิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้นโยบายและมาตรการทางการเกษตร เป็นการจ้างพัฒนาระบบสำหรับวิเคราะห์ผลกระทบจากนโยบายด้วยแบบจำลอง Agent Based Model ขณะนี้ตรวจรับงวดงานที่หนึ่งแล้วเมื่อต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการจัดการฐานข้อมูลด้านการเกษตร เป็นการรวบรวมสินค้าเกษตรอัตลักษณ์หรือสินค้าที่ขึ้นทะเบียนรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ โดยมีการนำระบบเทคโนโลยีเกษตรมาประยุกต์ใช้ และจัดทำสื่อประเภทต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจ Big Data ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผลการดำเนินงานที่สำคัญภายใต้แผนงานบูรณาการรัฐบาลดิจิทัลคือ โครงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลการเกษตร ประกอบด้วยระบบงานจำนวน ห้า ระบบดังนี้ ระบบบูรณาการข้อมูลและจัดทำรายงาน ระบบการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data Analytics ระบบปฏิทินการผลิตสินค้าเกษตร ระบบ Coaching Program Platform และระบบ Public เอ ไอ โดยทั้ง ห้า ระบบได้เปิดตัวแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพ